สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเกาะพิทักษ์ เรากำลังรอเรือ พาเราไปเกาะพิทักษ์อยู่ ที่ตรงดูป้ายสิ ดูป้ายแผ่นรอบๆดิแผ่นรอบๆดูดูเกาะเกาะเอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ Island อยากมีแฟน there's a chance ในดินแดนมหัศจรรย์
ดวงตะวันไม่เคยดับ ทำยังไงก็นอนไม่หลับ อยากมีแฟน There is a chance in Love Island.
In this little love island.
ค่ะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านเกาะพิทักษ์เดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลพ่อตาก่อนนะคะ นี่ทางเดินไปน่ารักมาก เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะมีแวะสัมภาษณ์คนในพื้นที่ด้วยนะคะ เกี่ยวกับประเพณีหรือว่าความเชื่อต่างๆในเกาะพิทักษ์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราอยู่กับท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะอยากให้ท่านแนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ผม อดีตผู้ใหญ่บ้านนะนายอำพลธานีพุทธหรือเขาเรียกส่วนมากเขาเรียกผู้ใหญ่หลัง จริงๆแล้วเนี่ยเกาะพิทักษ์เนี่ยประวัติความเป็นมาจริงๆเมื่อก่อนมันชื่อว่าเกาะผีทักนะ ผีทักรู้จักไหมฮะผีทักหรือผีเรียกอะ
อ๋อ
คือประวัติเมื่อก่อนประมาณสองสี่สามสอง ช่วงนั้นช่วงเสด็จรห้าขึ้นครองราชย์อยู่ ประกาศกฎมณเฑียรบาลจะปราบโจรปราบอั้งยี่เนี่ย ก็มีบุคคลคนหนึ่ง นะ ที่ชาวบ้านเกาะพิทักษ์เขานับถือมากนะ คือตอนนี้เนี่ยผมก็สร้างรูปปั้นรูปหล่อไว้ ไว้ที่ตรงนู้นนะที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าพ่อภูเดช ท่านก็หนีคดีมาล่องเรือมาพอมาถึงตรงนี้ที่หลังเกาะพิทักษ์นะตรงเนี้ย ท่านพอมาถึงตรงนี้มีคนเรียกให้ท่านเข้ามาพัก นะท่านเข้ามาพัก พอท่านเข้ามาที่เกาะพิทักษ์ท่านจะขึ้นตรงนู้นเลยนะพูดเล่นไปก็ขนลุกเลยนะ นั่นท่านขึ้นตรงนี้ท่าเทียบเรือน่ะที่ท่านที่ที่พวกเราขึ้นเมื่อกี้ที่ท่าเทียบเรือพอขึ้นเสร็จแล้วจะพอเราเลี้ยวขวามาจะป้าบ้านหลังแรกตรงนั้นบ้านพ่อภูเดชนะต้นตระกูลบ้านพ่อภูเดช พอท่านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่เจอคนสักคนหนึ่ง ท่านเลยเรียกเกาะนี้ว่าเกาะผีทัก ถ้าชาวประมงนั่งเรือผ่านหน้าเกาะพิทักษ์เมื่อไหร่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์ตามธรรมชาติฝนฟ้าคะนองพายุจะเข้าเนี่ย จะต้องมีคนเรียกทุกครั้ง ให้ชาวประมงมาทอดสมอเรือตรงนี้ก่อน พอชาวประมงมาทอดสมอเรือปุ๊บเดี๋ยวทุกอย่างต้องเกิดฝนก็ต้องมาพายุก็ต้องเข้า ชาวประมงเลยเรียกไว้สองชื่อ เกาะผีทักหรือเกาะที่พัก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศาลพ่อปู่เดชนะคะ ก็คือเป็นบุคคลที่ลุงอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาได้บอกว่าเป็นบุคคลคนแรกของเกาะพิทักษ์ค่ะ ซึ่งเหมือนกับว่าท่านเนี่ยได้ยินเสียงเรียกให้ทักว่าให้มาพักที่เกาะนี้ แต่เมื่อปรากฏว่ามาเทียบท่าดูแล้วนะคะ ก็คือไม่มีคนบริเวณแถวนี้เลยค่ะ นี่นะคะคือศาลพ่อปู่เดช
จริงๆเกาะพิทักษ์เนี่ย
เออ
ขนบธรรมเนียมประเพณีมีมีเยอะหรอก
ค่ะ
คนเกาะพิทักษ์เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าสมัยโบราณสมัยก่อนนะสมัยนี้เขาเลยยึดถือกันมาว่า คนที่อยู่ในทะเลเนี่ย เวลาเขาออกทำมาหากินเนี่ยขอขมาลาโทษอะไรแบบนี้นะว่าก็เลยต้องสวดหาดกันนะ
ค่ะ ค่ะ
สวดหาดทำบุญอะไรทุกสิ่งทุกอย่างและคนเราเนี่ย ถ้าเราเราเป็นไสยศาสตร์นะเขาบอกว่าคนทำผิดทำอะไรดวงอะไรไม่ดีก็สวดส่งแล้วก็ปั้นรูปรูปปั้นหุ่นนะ ปั้นหุ่นของใครของมัน
ขอโทษนะคะเอ่อหุ่นนี้ปั้นมาจากอะไรคะ
ก็แล้วแต่เขาคิดนะเขาเอาเอาแป้งส่วนมากเขาจะใช้แป้งแต่สมัยนี้ใช้กันได้นะ
อ๋อ ดินน้ำมัน
น้ำมันดินไอดินน้ำมันเอานั้นมาปั้นกันแล้วก็แต่งรูปแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ตัดผมตัวเองตัดเล็บก็
อ่าค่ะ
คิดเอาเองว่าเราจะฝาดก็ให้ไปแล้วฝากแม่น้ำคงคาไป
อ๋อ
ว่าต้องเอาลงไปแล้วพระก็มาสวดพานยักษ์ให้
ค่ะ
ไอ้ส่งของดีไอ้ส่งของไม่ดีออกไปแล้วเนี่ยแล้วก็ทำเป็นแพใหญ่นะทำเป็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ทุกหลังคาเรือนทุกคนเนี่ยเอารูปปั้นได้ไปทำกันแต่ละหลังนะ มีตั้งแต่ข้าวสารทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนทำส่งตายายอะใกล้ๆกันแบบนั้นมีข้าวสารหัวหอมหัวเทียมมีเงินมีทองก็ใส่ไปแต่ละหลังเขาทำกันไป เสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วว่าได้สายสิญจน์น่ะ เขาจะโยงถ้าเราสวดที่ที่ศาลาพ่อกูเดชก็ใช้สายสิญจน์โยงทุกหลังคาเรือนมาทั้งบ้านหมดใช่ไหมก็จะทำกันแบบนั้นทุกปีก็ต้องทำ จะทำประมาณเดือนกันยายน
กันยายน
ของทุกปีแต่เราไม่กำหนดวันได้ นั่นคือที่เราต้องทำทุกปีนะ ส่วนไหว้แม่ย่านางเรือเนี่ยเขาบอกว่าไม้ที่เอามาทำเรือเนี่ยมันมีแม่นางอยู่
อ๋อ
มีผีอยู่อะไรแบบนี้
ค่ะ
ใช่ไหมก่อนจะลงเรือเสร็จแล้วออกเนี่ย ทุก ทุกครั้งก็ว่าน้ำหนึ่งน้ำต้องไหว้เรือหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งน้ำหมายความว่าหนึ่งเดือนไง
อ๋อ หนึ่งเดือน
เดือนของชาวประมงก็ยี่สิบสองวัน
อ๋อ
เขาก็ไหว้แม่ย่านางเรือก็ออกชื่อออกสายแล้วก็จุดธูปบูชาเสร็จแล้วก็มีขนมนมเนยกับผลไม้มาก็ไหว้กันออกชื่อกันไปว่าเรือของเราชื่ออะไรก็ก็นั่งไหว้กันทุกทุกลำก็ทำกันเรือเล็กๆแบบนี้เขาจะทำปีละครั้งหรือสองครั้งแต่ว่าถ้าเรือใหญ่ทำทุกเดือนยี่สิบสองวันก็จะครั้ง นั้นคนเกาะพิทักษ์มีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมคิดว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีได้คือการวิ่งแหวกทะเลสู่เกาะพิทักษ์
อ๋อ
ทั่วโลกก็มาวิ่งกันที่นี้ปีประมาณเป็นหมื่น
โอ้
มันไม่เหมือนที่อื่นนะที่นี้วิ่งอ่ะเพราะที่อื่นวิ่งเสร็จแล้วก็กลับแต่ที่นี้วิ่งแล้วต้องซีฟู้ด ต้องผมพยายามเขียน
อ๋อ
ว่านิยามคำนิยามเกาะพิทักษ์ว่าถนนน้ำข้ามสมุทร
ค่ะ
น้ำจืดผุดกลางเกาะ หอยเจาะทะเลขาดหาดสองน้ำ ที่ผมบอกถนนน้ำข้ามสมุทรเพราะอะไรคุณท่านรู้ไหม เพราะเวลาน้ำแห้งเนี่ยเกาะพิทักษ์เหมือนธรรมชาติสร้างถนนไว้เส้นหนึ่ง มันจะผุดขึ้นมาสามารถเอารถวิ่งข้ามมาได้ พอน้ำเต็มตลิ่งเหมือนวันนี้เราก็ไม่เห็นถนนเส้นนั้นนะ พอตอนเย็นตกตอนเย็นประมาณทุ่มตอนนี้ประมาณทุ่มเนี่ยถนนเส้นนั้นจะโผล่ไปถึงเกาะฝั่งนู้น
ตอนนี้นะคะทุกคนตั้งแต่ที่เราเดินมาเนี่ยเราสังเกตว่าข้างทางอ่ะมันมีอะไรสักอย่างตั้งอยู่ไม่รู้แบบตั้งอยู่เยอะมากแบบตลอดทางเลยมีเป็นจุดๆแล้วก็อยากรู้แต่ว่าที่คิดไว้ในหัวอันนี้คือยังไม่รู้หนูคิดไว้ว่ามันน่าจะเอาไว้จับปลาทำประมงอะไรสักอย่างมันเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวบ้านที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปถามเขาดูกันดีกว่า
ค่ะแล้วก็มาดูภูมิปัญญาของชาวบ้านที่อยู่ที่เกาะพิทักษ์กันค่ะ ค่ะก็มาสัมภาษณ์คุณพี่นะคะเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าลอบดักปลาหมึก
น่าจะเอาไว้จับปลา
ว่าลอบดักปลาหมึก
แล้วท่านก็มันวิธีการทำยังไงคะ
ขั้นตอนไหนก็เป็นไม้เขาก็มาต่อให้เป็นเป็นโหลแล้วก็ก็เอาเนื้อหุ้มแล้วก็เขาเพื่อที่จะเอาเนี่ยแป้งเนี่ยคลุมเพื่อที่จะไปวางรอบมึกดักมึกนะคะมึก
อ๋อ ซึ่งทำกันมานานหรือยังคะตอนนี้
ก็นานหลายปีแล้วเป็นตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นหยาน
ในส่วนของอวนปูนี้นะคะเขาจะทำมาจากเชือกไนล่อนสีฟ้าหรือว่าจะเป็นเส้นเอ็นใสๆนะคะเพื่อ
อ๋อทำไว้ใช้เองเหรอคะ แล้วคุณยายทำมัน
ให้เวลาอยู่ในน้ำทะเลเนี่ยเราจะได้
ยายทำตั้งแต่
มองเห็นไม่ชัดค่ะนำมาถักกันเป็นตาข่าย
ที่กว่านี้
โอ
เหมือนที่คุณยายกำลัง
้
แต่ยาย
ถักอยู่ในคลิปเลยค่ะแล้วเขาก็จะมีการใช้ลูกตะกั่วไว้ด้านล่างของพื้นอวน
เป็นคนที่นี่ใช่ไหม
เพื่อถ่วงน้ำหนักของอวนให้มันหนักนะคะจะได้
อาชีพของยายก็ตั้งแต่ว่าโอ้เนี่ยตั้งคนคนตั้งแต่ก่อนแต่ปสี่ใช่ไหมปสี่โรงเรียนมา
ตกสู่พื้นดินส่วนอวนด้านบนเนี่ย ก็จะใส่ลูกทุ่นเพื่อให้อวนด้านบนเนี่ย
ต่อเรือกันมา
ลอยอยู่เหนือน้ำนะคะ
อ๋อ
จนว่ามีครอบครัวก็ยังอาชีพนี้เหมือนเดิม นี่เขาเรียกพื้นนึงนะ
อ๋อวันหนึ่งสามพื้นเลยเหรอ
พอหัวพ่อถ่ายเนี่ย วันนึงประมาณสามพื้นหรือสี่พื้น แล้วแต่ที่ครานหรือไม่ที่คราน แต่ไปใช้อันใช้นะปลาถ้าทำจริงจะวางจริงๆนะประมาณสักสองอาทิตย์ก็คาดมันแล้วก็เอามาตัดไม่แล้ว
อ๋อ ซึ่งที่ว่าไปว่างนี่คือมาได้เยอะไหมคะ
มันไม่แหน่ ไปช่วงที่ว่ามันเข้ามันก็ได้วันเป็นสองพันสามพันพันห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ว่าได้อยู่ได้เลี้ยงได้เนี่ยยายเลี้ยงหลูมาตั้งอ้วนนี้
อืม ซึ่งก็ส่งไปค่ายค่ะเนาะถาม
ค่ายค่ายบอกสมัยก่อนแกเป็นเนื้อแต่เดี๋ยวนี้ยังขายแบบว่าคนมาซื้อเต็มหมดเลย
อ๋อ ขายสด ขายดีไหมคะ เนาะ
โลนึงตั้งสองร้อยถ้าตัวใหญ่ก็สองร้อยยี่ถ้าตัวเล็กก็สองร้อยร้อยแปดร้อยเจ็ดแล้วแต่ก็ใช้แกมี
อ๋อ พอได้กิน
พอได้กินพอได้ใช้ นี่ยายส่งหลูเรียนได้ไอ้นี่
เก่งอ่ะ
กิน
แบบ
กินชายได้มาตั้งหัวนี้ อาชีพ แต่ว่าถ้าวันที่ว่าช่วงที่มันข้าวดีๆคนอื่นเขาก็มาจ้างทำนะ พื้นนึงก็ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
ไปจ้างทำ แต่ถ้าว่าช่วงที่ว่าไอ้ปูมันไม่ทอนช่วงนี้มันไม่แค่มีนะเขาก็ไม่ได้จ้างกันเขาไม่ได้วาง พอช่วงว่าปูข้าวดีเขาก็วางสัก สองสามอาทิตย์เขาก็คาดมาแล้วเขาก็มาเอาเหนือไม่มาใส่แล้วเขามาจ้างยายทำ
ก็ส่วนใหญ่นะคะ ชาวเกาะทุ่งเขาจะนิยมปลูกทานเองค่ะ
สรุปแล้ว ผีทักนี่มันมีจริงมั้ยวะ
หนึ่ง
จากไป ซบดิน
ที่ที่เดินบ้านเรา
ถ่ายวิดีโอนะ
กูไม่อยากวิ่งเลย
ทัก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 
ทักเลย อย่าพึ่งเราอย่าวิ่งกลับก่อน
สองสาม
มือมันไม่กวักมืออะวะ อย่าแต่ก่อน
เอา
กวักเลย
สูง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 ไม่เห็นเออสูงสูง
ทำอีกทำต่อต่อต่อ
จะจบเรื่องอะไรนะใช่ไหม
แกแกแก
อันนี้ห่างกันเอ่อสามสิบกิโลตอนนี้กับที่นี่ จริงเหรอรู้ยังนะคะ ฮะเคยกิน
นะเกาะพิทักษ์เนี่ยก็มันมาจากการที่ว่ามี
เครียดเครียดเงยหน้าขึ้นมาเครียด จับขมับ เออ
รู้ความรักเธอมีอยู่จริงดีเท่าไร
เออ วิญญาณ
มึงเย็นไหม สาม
นี่นะคะเราก็มาอยู่ที่ที่ท่าเรือแล้วค่ะ ที่เดี๋ยว